สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป โอ้ย หายใจยาวๆกัน ลงไปปลูกอันดอกไม้ ไปปลูกดอกไม้เอาดอกไม้จากข้างบนพี่น้องที่ว่ามันน่ะ ที่ว่ามันเบิด เบิดดอกแล้วน่ะ สองกระถาง เอาลงไปเพราะว่ามันแตกมันแตกหนอพี่น้องมันแตกหนอมัน กำลังสิปรุงขึ้นมาใหม่ เพราะว่ายายบนตัดดอกที่ว่ามันน่ะมันโรยมันแก่แล้วออกแล้ววันนี้มันก็เลย มันก็เลยเกิด หนอเกิดหยังขึ้นแตกขึ้นมาใหม่ ยายบนคิดว่า ถ้ามันหิมะลง มันก็สิตายแต่ว่าเงามันน่ะ เงามันหากมันยังอยู่ในดินอยู่เพราะเหมือนหิมะแล้วมันต้องปรุงขึ้นมาคือจังต้นอัน ต้นก้อนที่ยายบนปลูก ไฮเดเลียอหย่างที่ พี่น้องเขาบอกมายายบนก็ลืม เขาบอกทุเทียทุเทียแหละซื้อดอกไม้เมืองนอกเมืองหนาวเนี่ย จำไม่ได้ กินหมากมาอีกแล้ว กิน จิบได้ก็สิเห็นยายบนกินหมากใหม่เพราะว่าหยังมันหลายแล้วบัดนี้ เป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้ว ขนมข้าวต้ม ของขบเคี้ยวกระจุกกระจิกบ่มัก แต่ว่าหมากไม้ผลไม้ซื้อมาไว้ยายบนกินเบิด ยายบนมักกิน เป็นคุกกี้เป็น ขนมเล่เป็น อย่างอื่นน่ะพ่อใหญ่ซื้อมาทิ้งไว้ให้กินแบบ ขบเคี้ยวเล่นนู่นนี่นั่น เป็นพายเป็นหยังไม่กินกับกาแฟสิล่ะ บ่ค่อยกิน เราต้องคุ้มให้กินเอาจังซี่นะ แต่มาหมากจังซี่อีบนอยากอีบนยางไปเด็ดกินเบิดมื้อเก็บขึ้นมาไว้ก็กินอยู่เบิดมื้อ พ่อใหญ่ไปแล้ว หับนักเรียนแล้ว หับแล้วก็ตระเวนส่ง ส่งจนเบิดแล้วจังขับกลับมา สี่โมงห้าโมงแลง บัดนี้ช่วงที่เราบ่อยู่ยายบนก็อยู่ผู้เดียว ก็จักเสียดหยังพี่น้อง บางหันน่ะก็ไปปลูก ดอกไม้ไปหดผัก อืมไปปลูกดอกไม้ไปหดผักเรียบร้อยแล้วก็เก็บหมากอันนี้ขึ้นมาก็เลยมานั่งเว้าบาดนี้ อันบางคนก็ ยายว่าซั่นว่า เว้าอีกเด้อเว้าอีกเด้อเรื่องเรื่องเล่าอดีตยายหนูละมักฟังข่อยก็มักยายเพิ่นว่าอีกละ อืมม่วนว่าซั่นว่าละครชีวิตยายชีวิตยายคือละครนั่น มักฟังพะนะ ก็ว่าเราเรียกว่าอดีตคนเฮาพี่น้อง มันหลากหลาย แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนต้องมีอดีต อดีตที่ดีหรือไม่ดีมันสิเข้ากันไปแล้วจะ แล้วมันอยู่ที่คน ว่าผู้ใดสิจำอดีต บางคนก็คือผ่านแล้วผ่านไปโอ๊ยจำยังบ่ได้ดอกจังซี่นะเออก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยใส่ใจอะไร แต่ยายบลไม่ใช่ คือ ทุกบทบาทที่ผ่านเข้ามาในชีวิตยายบลจำ จำพี่น้อง ความสุขเฮาก็จำความทุกข์เฮายิ่งจำ ความลำบากยิ่งให้ยายบลจำแล้วก็ เป็นแรงผลักดันกูสิบ่มี กูสิบ่มีมือสำบายบ่กูสิบ่มีมือรวยบ่กูสิบ่มีมือจังซั่นจังซี่บ่ คือเราคิดนะคะจำ เป็นจักหน่อย ไปกับแม่ ไปหาบหน่อไม้พี่น้อง อยู่ทางเอ่อ คอนสัน ทุ่งทุ่งผาคอนสันผาเผิงทุ่งลุยลายนี่ หน่อไม้หลายหลายเด้หน่อไม้ฮวกหน่อไม้ซางหน่อไม้หยังก็แล้วแต่หน่อไม้ไผ่ปงไผ่ป่าหยังก็แล้วแต่ มันสิมีหน้านี่ล่ะหน้าฝนเนี่ยกรกฎาสิงหานี่หน่อไม้สิเกิดหลาย แล้วบนเป็นน้อย ไปนำแม่ เพิ่นพาไปหาหน่อไม้มาขาย กิโลละสองบาท หน่อไม้เฮาเอามาปอกเปลือกแล้วเอามาสับ เอามาสับเอามาฝานฝานแช่น้ำแล้ว แช่น้ำเอาน้ำหึ้มมันออกแล้ว เอาขึ้นจากน้ำให้มันสะเด็ดน้ำสั่งขายกิโลละสองบาท กิโลละสองบาท ถ้า ถ้าเป็นหน่อที่ยังบ่ได้แช่โลละบาท เออพี่น้อง จากได้เงินเนาะ ก็ตอนนั้นยังบ่ทันได้เป็นสาวเด้ยังน้อยๆอยู่ยังยัง สิบเอ็ดสิบสองปีออกจากโรงเรียนไปเนี่ย ไปหาบหน่อไม้ หาบแบบใดวะติ โตกันน้อยๆพี่น้อง เอาถุงปุ๋ยมัด อืม เอาเสือกมัด เอาเสือกมัดหูถุงปุ๋ยสองข้าง มัดแยนี่มัดแกนี่ เอาเสือกมัด แล้วก็เอาไม้ค้านใส่คิดเบิ่งว่าถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยกับยายบนน่ะ มันสูงซ้ำกันพี่น้อง มันหามันก็ลากมา ลากถุงมาพี่น้องโอ้ยลำบากยุ่งก็หลายหลาย ไปเฮ็ดไปหาซอยแม่ ฝนก็ตกลิ้น ยุงก็กัด หิวข้าวก็หิว บ่มีแนวกิน แม่ห่อข้าวกับ ปั้นปั้นข้าวเหนียวห่อพี่น้อง ตังแม่น่ะปั้นข้าวเหนียวใส่ใส่ถุงยาง ซื้อขนมบักทั่วดินบักทั่วตัดเนี่ยบักทั่วตัดเฮาเนี่ยสมัยแต่กี้มัน มันแผ่นละห้าสิบตังค์หนึ่งบอกสองแผ่นบาท บักทั่วตัดน่ะพี่น้อง ได้ข้าวห่อได้ข้าวปั้นหนึ่งห่อใส่ถุงยางแล้วก็ เขาซื้อขนมบักทั่วตัด ใส่ถุงไป ฝนก็ตกลิ้นหิวข้าวก็หิวเนี่ย แม่ผ้า อันแม่ผ้าลีอันอยู่อัน กระท่อมเขาเอิ้นกระท่อมเนาะมันบ่แม่นเถียงนาน้ำไห้เขาเจ้าเอิ้นกระท่อม หาบหน่อไม้ออกจาก ตีนภูออกมาแล้ว มาซนอยู่กระท่อมฝนตกลิ้น พาลูกกินข้าวกับอัน บักทั่วตัดพี่น้อง น้ำก็ให้ใส่อันกระปุกอัน กระปุกพลาสติกกระป๋องพลาสติก ขวดโคกขวดเค้กก็บ่มีหรอกสมัยนี้ เป็นขวดยาง หาบมาสวดสิฮอดบ้าน บ้านนี่บวมเบิดพี่น้อง ถุงปุ๋ยกับคนน่ะลากขี้ดินอยู่แต่ปานนั้นก็บืนมาจนฮอดเด้ซอยแม่ป๊าดเด้บ่นว่า ชีวิตกูคือลำบากแท้ แต่ว่าเห็นเงินแล้วก็ดีใจเด้บัดนี้แม่แบ่งให้เอาไปหยัง เอาไปหยังบัดติ เงินน่ะบ่เอาไปหยังดอกเสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้พยายามเพิ่นพาออกมาตลาด เพิ่นพาออกมาตลาด ตลาดอัน ชุมแพตลาดอัน ลุยไล่ เอาไปซื้ออัน หนังสือพี่เอ้ยอิหยังก็อ่าหนังสืออันนิตยสาร นิตยสารดาราน่ะนะดารานิตยสารน่ะนะพี่น้อง <laughs> มักแฮงเด้อืมพอได้อ่านพอได้รู้ว่าอันดาราผู้นั้นจั่งซั้นจั่งซี้สมัยนั้น กำลังเริ่มเนาะกำลังรู้จักหยังสมัยนั้นอัน อาสรพงษ์ชาตรีบ่จารุณีสุขสวัสดิ์บ่เออกำลังวัยรุ่นขึ้นเขาแสดงหนังแล้วก็สามสามสาวอันอิหยังก็สามสาวสาวบ่อันสุพรรษา อัน นวรัตน์สุพรรษาอัมพาภูสิทธิ์น่ะเขาก็ใส่สุดกระโปรงงามๆสีเดียวกันเป็นทีมถ่ายรูปเนาะ โอ้ยยายบนสอนหลายซื้อมาก็มาแกะ แกะไอ้ภาพสีออกติดนำข้างฝาห้องนอนเรือนนอน สะออนแฮงนั่นล่ะเก็บ สมัยแต่กี้มันเล่มละสิบบาท สิบบาทนี่ล่ะอืม เดี๋ยวนั้นก็ซื้อซิน ซื้อส่งวอม สมัยกี้ซินบ้านไร่ ตรงละยี่สิบบาท ลำบากลำบากพี่น้องเป็นเด็กน้อยเนาะ บัดนี้มา มีวิทยุฟังวิทยุพี่น้องมีความสุขไปอีกแบบเด้บัด ฟังวิทยุฟังนิยาย ฟังนิยาย คณะ จีบทิพย์คณะสองหนึ่งสาม นิยายเขาเล่นไปพระเอกนางเอกฮักกันมักกันเขาพากันไปเที่ยวทะเลก็ได้ยินเสียงคลื่นได้ยินเสียงอันนั้นโอ้ย วาสนากูสิมีได้ไปเบิ่งบ่ได้ไปเห็นทะเลบ่เนาะมันอยู่ภูเขาอันบ่เขาอยู่ภูเขาอันบ่อยู่ใน อยู่ในหุบเขา เคยเห็นภูเขาโอ้เคยเห็นทะเล อืม อืมใหญ่มากล่ะ เป็นสาวแหละ กูได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเรื่องกูไปเที่ยวทะเลว่าอืม ใฝ่ฝัน ว่าทะเล ภาคใต้ ยินแต่ซื่อ กรุงเทพก็บ่เคยไป พี่สาวยายบนไปก่อนเด้ พี่สาวยายบนสิบเจ็ดปีพี่สาวคนใหญ่นี่ไปอยู่กรุงเทพ ไปอยู่พระประแดง ยายบนอยู่กับ กับพี่ชาย พี่ชายก็ดื้อดื้อ กับพี่ชายเจ้าของก็เป็นผู้หญิง มันนี่อัน เป็น ยายบนจะเป็นเด็กแบบแก่นๆพี่ห้าวห้าวเด้พี่น้อง ก็บ่ย่านนี่หยัง ต้นไม้ต้นไหลปีนได้เบิด เป็นสาวสีดแล้ว เริ่มมีนม เริ่มมีนมเริ่ม รู้ว่าเจ้าของเจ็บนมเจ็บหยังเนี่ยเริ่มสิเป็นสาวเนี่ย ยังบ่รู้นะหารู้สิบรู้อีหยังอยู่เด้ อืม รู้จักหยังอยู่ เดี๋ยวทางนั้นมันหนาวเด้หนาวหนาวนี่หนาว น้ำมื้อเช้านี่เป็น น้ำหมอกนี่เป็นแม่คะนิ้งเลยเด้พี่น้อง ป่ากล้วยต้นกล้วยนี่ลวกเลยเด้ ลวกคือจังเฮาเอาน้ำร้อนลวกใบมันนี่เด้ต้นกล้วยมันหนาว ขีด มันก็อยู่ มันก็อยู่ต่อเขตแถวจังหวัดเลยแถว นั่นแหมอยู่เราภูกระดึงพุ่นแหม หนาว เขาหุ่มบ่มีพากัน เฮ็ดผ่าน เฮ็ดฝ้ายพี่น้อง ไปซื้อผ้า ผ้าตะมองไหมผ้าตะมองคือผ้าลายสก๊อตน่ะ ซื้อมา หลายๆเม็ดจังซี่ล่ะ พากัน เฮ็ดฝ้ายเด้ อิ่วอิ่วแล้วก็พากันมาตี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 ให้มัน ตีให้มันฟูขึ้นแล้วก็ เอาไอ้ตอก ตอกตะปูใส่ห้าง เฮ็ดเป็นห้างสี่เหลี่ยมตอกตะปูเข็มน้อยๆเฮ็ดใส่ห้างสี่เหลี่ยม กวยเสียก เออซื้อเสียก ซื้อเสียกมากวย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 ที่ที่เป็นตาหมองที่ที่อ่ะ แล้วก็เอาอัน ฝ้ายที่เฮาอันปลูกน่ะ ฝ้ายที่เฮาปลูกเฮามาอิ่วออกเอาเม็ดมันออกแล้วเฮาก็มาใส่อัน ไอ้ตัวนั้นดีดเนี่ย คือธนูน่ะพี่น้องนี่เสียกใส่คือธนูดีดป้องป้องป้องมันก็จะฟูขึ้นฟูขึ้น พอมันฟูขึ้นแล้วก็ ยัดใส่ถุงปุ๋ยยัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ดีดดีดให้มันฟูขึ้นบัดนี้พอมันได้หลายๆแล้วมันบ่ เฮากัน เอาไอ้ไอ้เชือกอะซื้อเชือกอะ เป็นนั่นได้ดิบเป็นอันนี้เฮาเนี่ย เอามากวยใส่ นั่นไม้ที่เฮาตีเป็นสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็ตอกตะปูไว้น่ะ ตอกตะปูสี่เหลี่ยม กวยไปกวยมากวยไปกวยมาให้มันทีๆแล้วก็เอาเอาฝ้ายน่ะแหมฝ้ายที่เฮาดีดไว้ให้มันฟูๆน่ะเอามายาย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 ใส่ให้มันเต็มยายใส่ให้มันเต็มให้มันหนาๆให้มันเต็มแล้วก็กวยอีกรอบได้ป่ะนี่พี่น้องก็กวยอีกรอบ พอกวยมันหนาดีเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็ อันเอาออกจากไอ้จากตะปู แกะออกจากตะปู ห้อยห้อยห้อยแกะออกจากตะปูบัดนี้ก็ เอาเฮ็ดเป็นใส่ผ้านวมใส่ผ้าเขาเอิ้นผ้านวมบัดนี้พี่น้อง ผ้าที่เฮาซื้อมาเฮาก็ มาตัดเอาเองเด้บ่มีจักรมีหยังได้สมัยก่อนบ่ฮู้จักซ้ำเด้จักรนี่บ่มีเลยล่ะ โดนมาจนค่อยมามีจักรเหยียบของพ่อใหญ่สังพ่อใหญ่เกี้ยว เอาพากันเอามาเอามีดกรรไกรเนี่ยตัด ตัดแล้วก็เอาเข็มเฮาเนี่ยด้นต่อกัน เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นปอก เฮ็ดเป็นปอกคือปอกหมอนเนี่ยเขาเอิ้นปอกผ้านวมเนาะ หั่นล่ะพี่น้องแล้วก็เอาใส่ เอาสุบใส่ สุบใส่ก็มาหุ้ม พอได้หุ้มพอได้อันบ่หนาว พากันเฮ็ดจังซั่นแต่เป็นเด็กน้อยยายบุญเฮ็ดเป็นเบิดเลยเพราะว่าแม่พาเฮ็ด ในหุบเขามันบ่มีมัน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 ห่างไกลความเจริญพี่น้องเราก็เงินบ่มีเงินซื้อ ปลูกฝ้ายไว้นำหัวไร่หัวดอนจังซี้นำหัวไร่เนี่ย เขาเจ้าพาปลูกฝ้ายปลูกบักถั่วแดงปลูกบักฮุ่งแดงปลูกข้าวโพดเนาะ ฝ้ายยามมันแตกขาวอกโลกเราไปเก็บเก็บซุมื้อ เก็บแล้วก็มายัดใส่ถุง ถุงกระสอบป่านไว้ ว่างๆก็มานั่งอิ่วก็สิมีแนวอิ่วดึก คือเขาอิ่ว <laughs> สมัยพี่น้องเคยเห็นบ่เขาอิ่วปลาหมึกอ่ะโอ้ <laughs> แบบนั้นล่ะ เอาป้อนเข้าไปแล้วก็อิ่ว ป้อนไอ้ฝ้ายเข้าไปมันก็สิหนีบเอาตั้งแต่อันเนื้อมันเม็ดมันก็หลุดค่อยๆค่อยๆค่อยๆออกมีแต่เนื้อมันดีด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  ฟูขึ้นมา ฟูขึ้นแล้วก็เอาไว้ ใส่เข่งใส่กระสอบไว้ บัดนี้ก็พอเฮาเฮ็ดใส่เฮ็ดตะไคร่ตะแกรงอันอันอันเสือกอัน ก็เอามายายยายยายก็เฮ็ดทับอีกรอบอืมทั้งเทิงอีกรอบนึง แล้วก็ดึงออกห้อย ห้อยห้อยห้อยดึงออกจากตะปูอันนี้ก็เอามาใส่ ผ้าที่เฮาซื้อตะหมองมาน่ะเม็ดบ่กี่บาทเพราะมันมันบ่ได้หนาเด้มันเป็นลายตะหมองลายธรรมดาเฮาเนี่ยเป็นผ้าธรรมดาเนี่ยเอามาหยิบต่อกัน โอ้สมัยเป็นสาวหน่อยๆเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิดญี่ปุ่น ลำบากว่าแม่นสิบ่ ว่าแม่นสิบ่ บ่ได้ฮู้ เครื่องบินนี่เห็นแต่มันบินอยู่เทิงฟ้า อืมเป็นเด็กน้อยเห็นเครื่องบินบินมาเนี่ยโอ้ยพากันแล่นมาเบิ่งสะบอน เครื่องบินลำใหญ่ๆส่วนมากจะเห็นแต่เฮลิคอปเตอร์พี่น้องอืมอยู่จั่งซั้นสิเห็นแต่เฮลิคอปเตอร์เพราะว่าเขาจะลาดตระเวน พวกอ่าตำรวจตชดพวกทหารพรานเขาสิลาดตระเวน สิเห็นก็จะแล่นออกมาเบิ่งสะออนแฮงสะออนเห็นอ่าเครื่องบินเห็นอันเนี้ยสะออนบ่คิดว่าเจ้าของสิได้ขึ้นดอกบ่คิดว่าจะได้ข้ามน้ำข้ามทะเลได้มานอนอยู่กับฝรั่งพี่น้อง อันนี้ชีวิต ในช็อตหนึ่งตอนน้อยๆ <laughs> ยายบลมีเยอะแยะมากมายประสบการณ์พี่น้องประสบการณ์เอาตัวรอดได้ทุกอย่างนะยายบลเนี่ยเอาตัวรอด จากเฮาสิ่งที่เฮาบ่เคยเฮ็ดสิ่งที่เฮาบ่เคยรู้เฮาได้รู้เฮาได้เรียนรู้เพราะว่าความยากจนมันสอนให้เราดิ้นรนมันสอนให้เราเอาตัวรอด พอใหญ่มาอีกระดับหนึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งพอมามีครอบครัว ก็เป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยยายบลแบบสู้มาสุดๆคือกันนะคะสู้มาสุดๆ มี เอฟ ซี ถามว่า อืมอีหล่าเป็นหยังคือบ่ได้เรียน โตคือบ่ได้เรียน บ่ได้เรียนเพราะว่าพ่อแม่ยากจนพาย้ายบ้านหนูแล้วก็น้องหลายเลยได้เลี้ยงน้องซอยแม่ ได้เรียนแค่สองปีพอว่าอ่านออกเขียนได้แล้วก็เลยให้เซาเรียน หั่นล่ะ บัดนี้น้องคนหล้าคือได้เป็นครู พ่อ เขาอ่ะ เขาเลี้ยงเขาใหญ่แน่แล้วเขาก็ดิ้นรนของเขาคือกันเขาก็ไปเฮ็ดงานจบมสามแล้วก็ไปเฮ็ดงานเขาก็ไปเรียนต่อไปทำงานพร้อมไปเรียนต่อพร้อมเขาก็ ดันตัวเอง ถีบตัวเองขึ้นไปใฝ่หาความรู้ใฝ่หา อาชีพนู่นนี่นั่น อืมเขาก็เลยได้เขาก็เลยสอบได้เป็นครูบัดนี้ผู้น้องอีกผู้หนึ่ง เงาะก็ดิ้นรนคือกันล่ะก็ซอย ส่งเสียให้พ่อให้หยังก็เลี้ยงกันซอยกันมาก็จนแม่ยายบลมาเป็นอัมพาตนั่นล่ะแกก็น้องคนที่ตายเนี่ยแม่ของน้องเมน้องทิพย์เนี่ยก็กลับออกมาอ่าจากงานกลับมาอยู่บ้านยายบลก็ได้เข้ากรุงเทพเปลี่ยนกันบัดนี้เขาก็มามีลูกมีผัวแม่ก็มาตายปะอืมอ่าได้ได้ลูกผู้แรกท้องท้องแรกท้องได้หกเดือนแม่มาตายปะบัดนี้ก็เลยอยู่กับพ่อก็เลี้ยงพ่อมา ยายบลก็อืมหาเทศกาลก็พากันเที่ยวลงมาบ้านบัดนี้ก็เขามาได้ลูกคนที่สองแกก็เลยมาเป็นโรคภูมิแพ้บ่แม่นภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองโรคพุ่มพวงหั้นล่ะแล้วก็มาติดติดอ่าติดไข้หวัดนกอืมติดไข้ไวรัสไข้หวัดนกสองพันปีนั้นนั่นล่ะก็เลยเสียชีวิตนั่นล่ะพี่น้องยายบลก็เลยชีวิตก็เลยหักเหเด็กติดอ่าออกจากโรงงานมาเลี้ยงหลานมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงหยังอยู่บ้านก็เลยเป็นเป็นที่มาในการว่าแยกกันอยู่กับแฟนแยกไปแยกมาก็เลยได้เลิกกันโดยปริยายโอ้เว้าไปเว้ามาพี่น้องสิบกว่ายี่สิบนาทีเอ้าซ้ำนี้ก่อน <laughs> คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ